สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23 Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงทีม Brooklyn Nets ในเวลานี้นะคะ แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม แล้วก็เต็มไปด้วยความงง ว่าทีมที่น่าจะคว้าแชมป์แบบสบายๆ เป็นทีมระดับ super team ไปๆมาๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นทีม Super พังอ่ะหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ตำนานดราม่าแห่ง NBA เลยก็เป็นได้ วันนี้ค่ะเราทั้งสองคนเนี่ยเลยจะมาเล่าลำดับเหตุการณ์ที่มาที่ไปนะคะ อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะเพื่อนๆขอไลค์ด้วยค่ะ กดค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ขอด้วยนะคะ กดค่ะมุ่งหน้าสู่แสน
ขอด้วยครับ
sub ไปด้วยกันค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่ที่ kevin durant กับไครีเออร์วิงเข้าสู่ทีม จนกระทั่งเหตุการณ์เมื่อวานค่ะ ที่ kevin durant เนี่ยขอให้ทางเจ้าของทีมอย่างโจเซฟ tsai เลือกนะคะ ว่าจะเลือกตัวเขาหรือว่าจะไล่ทั้ง GM อย่าง sean mark แล้วก็ steve nash ออกจากทีม
ครับเริ่มตั้งแต่ 30 มิถุนายน 2019 นะครับ ตัวของ kevin durant กับไครี เออร์วิงตกลงมาร่วมทีมกับ Brooklyn Nets ย้อนเข้าไปในฤดูกาลนี้นี่นะครับ ก่อนที่ตัวของ kevin durant จะมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายในนัดชิง NBA Finals ปี 2019 มีกระแสข่าวมากมายเลยนะครับ ว่าตัวของไครี เออร์วิงกับตัวของ kevin durant เนี่ยมีการพูดคุยกันนอกรอบ อยากจะไปร่วมงานกันที่นิวยอร์ก โดยตัว kevin durant เองเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Golden State Warriors ในขณะที่ไครี เออร์วิงเนี่ยก็ต้องการออกจาก Boston Celtics เช่นเดียวกัน พอทั้งคู่พูดว่าต้องการไปร่วมงานกันที่นิวยอร์กเนี่ยนะครับบรรดาสื่อบรรดาแฟนๆส่วนมากเนี่ยต่างก็คิดว่าทั้งคู่เนี่ยจะไปร่วมงานกันที่นิวยอร์กนิกส์แต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับกลายเป็นหวยไปออกที่บรุกลิน nets ตัวของ kevin durant เนี่ยมีการตกลงสัญญา 4 ปี 164 ล้านเหรียญนะครับเป็นการ sign and trade ดิแองเจโล รัสเซลเนี่ยไปอยู่กับ Golden State Warriors แล้ว kevin durant เนี่ยก็มาอยู่กับ Brooklyn Nets ตามมาด้วยการตกลงสัญญาของไครี เออร์วิงนะครับ4 ปี 136.5 ล้านเหรียญตำนานของทั้งสองคนกับ Brooklyn Nets ก็เริ่มต้นขึ้นครับ
เราไปต่อกันที่วันที่ 7 มีนาคม 2020 ทาง Brooklyn Nets เนี่ยประกาศไล่โค้ชเคนนี่แอตกินสันออกค่ะ แม้ว่าในตอนแรกที่มาร่วมทีมค่ะ kevin durant ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ในฤดูกาลแรก จะบอกนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความตื่นเต้นมากแค่ไหนที่จะได้ร่วมงานกับโค้ชเคนนี่แอตกินสันแต่พอเวลาผ่านไปค่ะก็มีกระแสข่าวออกมาว่าโค้ชเคนนี่แอตกินสันเนี่ยมีประเด็นการโค้ชของเขากับผู้เล่นในทีม เขาไม่สามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การโค้ชให้เข้ากับทีมที่มีซูเปอร์สตาร์ได้แบบนี้ ทาง Nets เนี่ยก็เลยไล่เขาออก หลังจากนั้นอีก 4 วันเท่านั้นเองค่ะลีกเนี่ยก็ต้องระงับการแข่งขันเนื่องจากปัญหาโควิด -19 พอเข้าสู่ Disney Bubble นะคะ ทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็ใช้ผู้ช่วยโค้ชทำหน้าที่แทน และก็สามารถพาทีมเข้าสู่เพลย์ออฟได้สำเร็จทั้งที่ไม่มีทั้ง kevin durant ไครีเออร์วิงและก็สเปนเซอร์จินวิดดี้เนี่ยก็ยังคงบาดเจ็บอยู่
ไปต่อกันวันที่ 3 กันยายนปี 2020 นะครับ Brooklyn Nets ประกาศแต่งตั้ง Steve Nash อดีต MVP 2 สมัยของ NBA ขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขานะครับ ตัวของ Steve Nash เองเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นหัวหน้าโค้ชมาก่อนเลย แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยที่ sean mark กับตัวของ Steve Nash เองเนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่ Phoenix Suns ประกอบกับตัวของ Steve Nash เองเนี่ยนะครับก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Kevin Durant ในสมัยที่ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันที่ Golden State Warriors ตัวของ Steve Nash ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาก็จริง แต่ก็มีการมาแนะนำการยิงการข้ามต่างๆนะครับให้กับ kevin durant รวมไปถึงสเตฟเฟนเคอรีด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เลยทำให้เชื่อได้ว่า Steve Nash เลยมีโอกาสนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชของ Brooklyn Nets แต่สัญญาณความแปลกเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นขึ้นด้วยการให้สัมภาษณ์ของไครีเออร์วิงเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าการจ้างโค้ชลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้พวกเราเนี่ยมีการเปลี่ยนมุมมองนะครับว่าสามารถจ้างใครก็ได้เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชตัวของเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกเลยเหมือนว่าไม่ได้มีหัวหน้าโค้ชเลยใครก็เป็นโค้ชได้ KD ก็เป็นโค้ชได้ตัวของเขาก็เป็นโค้ชได้หรือจะเป็นผู้ช่วยโค้ชอย่างจาร์กวอนเนี่ยก็สามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชได้นี่คือสัญญาณความแปลกที่เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เราไปต่อกันที่วันที่ 22 ธันวาคม 2020 ค่ะ kevin durant เปิดตัวเกมแรกหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีก เป็นเวลากว่า 18 เดือนเลยนะคะ ที่เขาสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขัน เป็นเกมเปิดตัวเกมแรกของทีม Brooklyn Nets Kevin Durant จัดไปถึง 22 แต้มกับการลงสนามทำการแข่งขันเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ไครีเออร์วิงเนี่ยกดไป 26 แต้ม พวกเขาค่ะเดินหน้าขยี้ Golden State Warriors ยับเลยนะคะ 129-55 เป็นการเปิดตัวคู่หูนรกแตกอย่างเป็นทางการสร้างความสุขสร้างความหวังให้กับแฟนๆบาสทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะคนข้างๆตุนด้วย
เดินหน้าไปต่อกันที่ 13 มกราคมปี 2021 เนี่ยแหละครับ Brooklyn Nets ตอกย้ำความโหดร้ายนะครับ มีการเทรดเอาตัวเจมส์ฮาร์เดนเข้ามาร่วมทีม หลังจากที่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับ ตัวของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางให้ Houston Rockets เนี่ยพยายามจะเทรดตัวของเขาออกมาให้จงได้ และในท้ายที่สุดก็เป็น Brooklyn Nets เนี่ยนะครับที่ทำสำเร็จ มีการเทรดร่วมกับหลายทีมเลยนะครับ ทางทีมต้องเสียอย่างแจเรต อเลน คาร์เลส เลเวอร์ ทอเรนสปรินโรดิออน คูรูสิทธิ์ดราฟรอบแรกอีกหลายสิทธิ์สิทธิ์การสลับการดราฟอีกเพียบเลย แต่ก็ได้ตัวของเจมส์ฮาร์เดนเข้ามาทำให้ Brooklyn Nets เนี่ยนะครับกลายเป็น Big Three ที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ในพริบตาเลย ศักยภาพในการเล่นเกมบุกของพวกเขา 3 คนเนี่ยถือว่าไร้เทียมทานและก็ไร้ที่ติมากๆเลยนะครับทำให้ Brooklyn Nets เนี่ยกลายเป็นทีมที่มี Big Three ในพริบตาเลยนะครับและก็คาดว่าน่าจะเป็น Big Three ที่โหดที่สุดมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เท่าที่เคยมีมา 3 คนนี้น่าจะพาทีมคว้าแชมป์อย่างน้อย 2 ครั้งส สบายๆเลยครับแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นได้เพียงแค่ฝันนะครับเป็นฝันเล็กๆน้อยๆของแอดมินเอเนี่ยแหละครับ
ฝันเอาไว้เยอะจริงๆนะคะ จนกระทั่งวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2021 ค่ะ พวกเขาแพ้เกม 7 ใน NBA Playoff รอบ 2 ต่อ Milwaukee Bucks ถือเป็นการพ่ายแพ้ที่ปลายรองเท้าของ kd จริงๆนะคะ ถ้าหากว่า kd ใส่รองเท้าเล็กกว่านั้น 1 เบอร์ ลูกยิงลูกนั้นเนี่ยก็จะเป็นลูกยิง 3 คะแนนค่ะ แล้วพวกเขาก็อาจจะส่ง Milwaukee Bucks กลับบ้านไปแล้วก็ได้ แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ พวกเขาแพ้ต่อ Milwaukee Bucks ในช่วงต่อเวลา ไครี เออร์วิงเนี่ยบาดเจ็บ เจมส์ ฮาร์เดนก็ไม่100%ทำไปทำมาแล้วทั้ง 3 คนเนี่ยมีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันพร้อมกันตลอดทั้งฤดูกาลเพียงแค่ 14 เกมเท่านั้นรวมถึง Play-off ด้วยนะคะ เนื่องจากทั้ง 3 คนเนี่ยค่ะสลับกันบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องเสียดายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแฟนๆทีมเนี่ยก็ยังคงมีความหวังค่ะในฤดูกาลถัดไป
เป็นอย่างที่แอดมินตุนพูดจริงๆนะครับความหวังของแฟนๆบรุกลิน nets ยังคงดีต่อเนื่องในช่วงปิดฤดูกาลนั้นเนี่ยนะครับหลังจากที่ kevin durant สามารถพาทีม USA เนี่ยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้ตัวของเขาตกลงเซ็นสัญญา 4 ปีนะครับ194 ล้านเหรียญเป็น Max Contract ที่เหลือก็รอแค่เจมส์ฮาร์เดนกับไครี เออร์วิงเนี่ยมาตามนัดจนกระทั่ง 12 ตุลาคมปี 2021 เนี่ยนะครับสภาเมืองนิวยอร์กมีการประกาศกฎข้อบังคับการฉีดวัคซีนในการเข้าสู่พื้นที่ indoor ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือว่าจะเป็นคนงานก็ตามถ้าเกิดไม่ฉีดก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปนั่นหมายความว่าตัวของไครี เออร์วิงเนี่ยไม่มีสิทธิ์เล่นเกมในบ้านนะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังคาดหวังว่าน่าจะมีโอกาสได้เล่นเกมเยือนสำหรับทีมอื่นๆที่ไม่ได้มีกฎข้อบังคับลักษณะแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าการที่ไครี เออร์วิงเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนไม่สามารถเล่นเกมในบ้านแต่ไปเล่นเกมเยือนได้เนี่ยแล้วก็เบรกมาเล่นเกมเยือนแล้วก็เบรกจะทำให้ทีมเนี่ยค่อนข้างสะดุดก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเห็นไครี เออร์วิงลงสนามทำการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับในช่วงต้นฤดูกาลจนกระทั่งเวลาดำเนินต่อมาเรื่อยๆครับเจออาการบาดเจ็บของนักกีฬาเจอเรื่องปัญหาเรื่องโควิดสลับกันติดเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับสุดท้ายทางทีม Brooklyn Nets เนี่ยมีการกลับคำนะครับไครี เออร์วิงเนี่ยสามารถลงสนามทำการแข่งขันในฐานะทีมเยือนได้ก็เลยทำให้แฟนๆ Brooklyn Nets เนี่ยนะครับมีบุญตาได้เห็น Big Three ทั้ง 3 คนเนี่ยได้เล่นร่วมกันสักนิดหนึ่งท่ามกลางกระแสข่าวลือการเทรดของเจมส์ฮาร์เดนนะครับที่เต็มไปหมดเลยนะครับเจมส์ฮาร์เดนเองเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงเขาต้องการลุยกับบ Brooklyn Nets ต่อไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงก็คือความจริงครับเจมส์ฮาร์เดนเทรดไปอยู่กับ Sixers ส่งเบนซิมมอนส่งเซธเคอรีอังเดรดรามอนนะครับพร้อมกับสิทธิ์ draft เนี่ยแลกตัวเอาเข้ามาร่วมทีมกับบ Brooklyn Nets แทนเป็นการปิดตำนาน Big Three ด้วยความรวดเร็วแบบตั้งตัวไม่ติดเลยนะครับสำหรับแฟนๆของ Brooklyn Nets
ฝันร้ายของทีมยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ แม้จะสามารถฝ่าฟัน Play-in เข้าสู่ Play-off ได้ แต่ในวันที่ 25 เมษายน 2022 ค่ะ ฤดูกาลพังๆ ของพวกเขาเนี่ยก็จบสิ้นด้วยน้ำมือของพลพรรคบอสตัน celtics พวกเขากวาดซีรีส์บรุกลิน nets 4-0 ยังไม่น่าเชื่อ จัดการสุดยอดขวัญใจของ NBA อย่าง kevin durant เนี่ยนะคะ ให้มีfield goal ไม่ถึง 10%ค่ะ ในซีรีส์นั้นเนี่ยไครีเออร์วิงก็ไม่ไหวเบนซิมมอนส์ก็ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ จบฤดูกาลไปแบบพังๆเลยค่ะ
ผ่านไปแค่เดือนเดียวเนี่ยครับบาดแผลของแฟนๆบรุกลิน nets ยังไม่ทันหายเลย ไปต่อกันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ GM ของทีมอย่าง sean mark เนี่ยได้ออกมาประกาศเพิ่มเติมนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขาต้องการนักกีฬาที่พร้อมเดินหน้าไปกับทีม สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตัวนะครับต้องการให้ทีมประสบความสำเร็จมากที่สุด พร้อมเดินหน้าสู่ความสำเร็จของทีมไปด้วยกันเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ทาง sean mark เขาออกมาพูด ซึ่งสิ่งนี้ตัวของ sean mark เขาก็รู้ดีนะครับว่าบรรดาแฟนๆหรือว่าสื่อพอได้ยินปุ๊บเนี่ยก็จะพุ่งเป้าไปที่ไครีเออร์วิงเขาก็ได้บอกเลยว่าที่เขาพูดเนี่ยไม่ได้หมายความถึงไครีเออร์วิงเพียงคนเดียวนะครับแต่หมายถึงทุกคนในทีมจะต้องเดินหน้าไปพร้อมกันจะต้องเห็นความสำคัญของทีมเป็นที่ตั้งไม่ใช่ความสำเร็จส่วนตัวอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับต่อให้ sean mark เนี่ยเขาพูดแบบนี้เนี่ยบรรดาสื่อหรือว่าแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็รู้ดีว่าตัวของ sean mark เนี่ยพุ่งเป้าไปหาไครีเออร์วิงเป็นสำคัญแน่นอนทางทีมบรุกลิน nets เนี่ยไม่พร้อมนะครับที่จะมอบสัญญาระยะยาวแบบ max contract ให้กับไครีเออร์วิงถ้าเกิดยังไม่ได้มีโอกาสเห็นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เกี่ยวกับความทุ่มเทความตั้งใจเล่นความประพฤติต่างๆของไครีเออร์วิงแม้ว่าในท้ายที่สุดตัวของเขาเนี่ยจะตัดสินใจรับ Player Option นะครับ37 ล้านเหรียญในปีสุดท้าย แต่กระแสข่าวลือในการเทรดของไครีเออร์วิงเนี่ยก็ปลิวว่อนไปหมดเลยทั้งที่ตัวของเขาเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าตัวของเขายังไม่เคยพูดเลยว่าต้องการจะเทรดต้องการจะออกจากบรุกลิน nets แต่ทุกคนเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่ LA Lakers นะครับแม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้น แต่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของบรุกลิน nets ส่วนมากแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างทำใจแล้วล่ะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ จบ NBA Finals ไม่นานวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ kevin durant เนี่ยก็ได้ออกมาตอกย้ำความพังของทีม Brooklyn Nets เขาได้ขอให้ทีม Brooklyn Nets เทรดเขาออกจากทีม แล้วก็ได้ยื่นข้อเสนอทีมที่เขาอยากไปอยู่เบื้องต้นนะคะ อย่าง Phoenix Suns หรือว่า Miami Heat ถึงแม้ว่าจะยังคงไม่เกิดขึ้นก็ตาม แล้วก็กระแสการเทรดของ KD เนี่ยก็ยังคงมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับทีม Boston Celtics ค่ะ หรือว่าจะเป็น Toronto Raptors ที่ให้ความสนใจ จนกระทั่งเมื่อวานพวกเราได้รับรู้สิ่งที่ KD ต้องการนะคะ นั่นก็คือต้องการให้ทีมเนี่ยเทรดตัวเขาค่ะ หรือไม่ก็ไล่ GM อย่าง sean mark นะคะ แล้วก็โค้ชอย่าง steve nash เพราะเขามองไม่เห็นอนาคตค่ะ มองไม่เห็นแนวทางทางทีม และนี่ก็คือการยื่นคำขาดของ KD ค่ะ
บอกเพื่อนๆตามตรงนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยส่วนตัวยังไม่เข้าใจเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นระหว่าง KD sean mark แล้วก็ Steve Nash มีอะไรกินใจกันขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ที่จบฤดูกาลมาเนี่ยนะครับเจอ Boston Celtics กวาด 4-0 เรียบเลยเนี่ย kevin durant เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับก็ยังคงสนับสนุนและก็อยากจะให้ Steve Nash เนี่ยทำหน้าที่ต่อไป เพราะว่าเขาบอกเลยว่า 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา Steve Nash เนี่ยเจอปัญหามากมายเลยนะครับสำหรับหัวหน้าโค้ชคนใหม่ที่ต้องมาเผชิญเรื่องปัญหาแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบาดเจ็บเรื่องของโควิด และก็อีกมากมายเลยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างต้องให้โอกาสเขาอีกสักนิดหนึ่งกับการทำผลงานต่อไปในอนาคต นี่คือสิ่งที่ kevin durant เนี่ยเขาออกมาสนับสนุน steve nash ในส่วนของ sean mark ก็เช่นเดียวกันนะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้บรุกลิน nets กลับขึ้นมามีวัฒนธรรมในองค์กรชั้นดีทำให้ kevin durant ทำให้ไครีเออร์วิงเนี่ยสนใจอยากจะมาร่วมทีม ตอนที่ kevin durant เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็ให้สัญญาแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับต้องการแบบไหนเนี่ยให้หมดเลยหมดจะลงสนามทำการแข่งขันไม่ได้ทั้งฤดูกาลนะครับทำการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายก็ให้โบนัส ให้ทุกอย่างเลยนะครับต้องการเอานักกีฬาคนไหนเข้ามาร่วมทีมอย่างเดียงเดรจอแดนเขาก็จัดให้หรือว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้อะไรทำให้ได้เนี่ย Sean Marks ทำให้ kevin durant หมดเลยนะครับถึงบอกเพื่อนๆนะครับว่าไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับ3คนนี้ถึงมีการกินใจลักษณะแบบนี้ถึงจะไม่พอใจ Sean Marks นะครับที่ไม่ต่อสัญญาไม่พร้อมจะให้สัญญา max contract กับไครี เออร์วิงอยู่กับทีมไปยาวๆแต่สิ่งที่ kevin durant ทำเนี่ยมันเกินความจำเป็นครับไม่มีความจำเป็นเลยที่จะไปพูดกับเจ้าของทีมลักษณะแบบนี้ส่วนตัวแอดมินถ้าเกิดเป็นเจ้าของทีมเนี่ยยังไงก็ปฏิเสธแน่นอนไม่มีทางที่จะไล่ทั้งโค้ชทั้ง GM ออกพร้อมๆกันตัวของ steve nash เนี่ยควรได้รับโอกาสจริงๆนะครับแม้ว่าหลายต่อหลายฝ่ายเนี่ยจะมองว่าเขาไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ในการแก้เกมไม่มีการใช้งานผู้เล่นที่ไม่ถูกต้องลักษณะอะไรก็แล้วแต่แต่เขาควรจะได้รับโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถ้าเกิดไม่ดีจริงๆเนี่ยจะไล่ออกตอนไหนเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ Sean Marks เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับสร้างทีมมาแบบทำได้ทุกอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเทรดเจมส์ฮาร์เดนสิ่งที่ได้เข้ามาเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่ให้กับบรุกลิน nets ได้อย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้ทีมกลับมาพังงาดได้ถ้าเกิดเจ้าของทีมเนี่ยไล่ทั้งโค้ชไล่ทั้ง GM ออกเนี่ยนะครับมันจะส่งสัญญาณไม่ดีเลยครับในการบริหารงานวัฒนธรรมในองค์กรต่างๆมันก็จะต้องแย่ลงดังนั้นครับแม้ว่า kevin durant เนี่ยจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นสุดยอดขวัญใจส่วนตัวของแอดมินก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเกินความจำเป็นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้นักกีฬาเนี่ยมีหน้าที่ทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันไม่ใช่มาบริหารทีมไม่ใช่มาพูดกดดันเจ้าของทีมลักษณะแบบนี้ในอนาคตถ้าเกิด kevin durant เนี่ยมีโอกาสเป็นเจ้าของทีมแล้วเจอผู้เล่นมาพูดแบบนี้เนี่ยเขาจะเข้าใจดีเลยครับเรามาติดตามชมกันต่อนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วบรุกลิน nets เนี่ยเขาจะมีทางออกยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ kevin durant ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไครี เออร์วิงก็ตามเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้จริงๆครับณเวลานี้
ตูนเห็นด้วยเลยค่ะมิเน่สิ่งที่ KD ทำเนี่ยเหมือนเป็นการก้าวก่ายกับการบริหารงานของทีมเลยนะคะ เหล่านี้ค่ะคือ 10 ช่วงเวลาจาก super team กลายเป็น Super พังของ Brooklyn Nets แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างคะกับทีม Brooklyn Nets ค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตนะเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคะ อย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะ NBA คือจีเน่ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สงสารเจ้าของทีมจริง ๆ